โรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ 576 หมู่ 1 ตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เปิดสอนนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งสิ้น 1,390 คน ครูและบุคลากรจำนวน 92 คน ปัจจุบันมีนายปัญญาทัดแก้ว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งมีการบริหารงานที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกคนและทุกภาคส่วน การบริหารงานโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ เป็นรูปแบบการบริหารงานที่เป็นการมีส่วนร่วมของครูและบุคลากรทุกคน เนื่องจากโรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ซึ่งแบ่งสายงานออกเป็น 8 ระดับ เรียกว่าโรงเรียนเล็ก ได้แก่ โรงเรียนอนุบาล 2 โรงเรียนอนุบาล 3 โรงเรียนป.1 โรงเรียนป.2 โรงเรียนป.3 โรงเรียนป.4 โรงเรียนป.5 และโรงเรียนป.6 โรงเรียนเล็กเหล่านี้รวมเป็นโรงเรียนใหญ่คือ โรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนเล็ก โรงเรียนเล็กมีโครงสร้างการบริหารงานภายในโรงเรียน เช่นเดียวกับโรงเรียนใหญ่ กล่าวคือ มีหัวหน้าระดับ ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ให้คำปรึกษา แนะนำ นิเทศ กำกับติดตาม วิชาการระดับ ทำหน้าที่บริหารงานวิชาการในระดับ ประสานงานวิชาการกับระดับอื่น ๆ งานอาคารสถานที่และพัสดุระดับ ทำหน้าที่จัดหาพัสดุครุภัณฑ์และดูแลงานอาคารสถานที่ของระดับ งานกิจกรรมนักเรียนระดับ ทำหน้าที่บริหารงานกิจกรรมของนักเรียน และประสานงานกับระดับอื่น ๆ งานธุรการระดับ ทำหน้าที่รับผิดชอบงานเอกสาร งานธุรการของระดับ กระบวนการบริหารในโรงเรียนเล็ก โรงเรียนเล็กมีกระบวนการบริหารจัดการในโรงเรียนเป็นแนวทางเดียวกัน คือใช้หลักการของทฤษฎีระบบ ดังนี้ ปัจจัยนำเข้า Input ได้แก่ นำปัญหาความต้องการของผู้ปกครอง นักเรียน ปัญหาจากการจัดการเรียนการสอน และนโยบายจากโรงเรียนใหญ่ กระบวนการ Process ได้แก่ การใช้หลักการ 5 ร่วม เป็นกระบวนการขับเคลื่อนงานในระดับ ผลสำเร็จ Output ได้แก่ ความสำเร็จของงาน ผลลัพธ์ Outcome ได้แก่ คุณภาพของผู้เรียน ประสิทธิภาพของงาน หลักการ 5 ร่วม ร่วมคิด เมื่อเกิดปัญหา ความต้องการของนักเรียน ครูและผู้ปกครอง หรืองานตามนโยบายงาน ครูและบุคลากรจะร่วมกันคิดหาแผนดำเนินการ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน ร่วมทำ หลังจากได้แนวทางดำเนินการแล้ว ทุกคนในระดับจะร่วมกันดำเนินการ ร่วมแก้ปัญหา เมื่องานประสบปัญหาหรือเกิดอุปสรรค ทุกคนจะร่วมกันแก้ปัญหา ร่วมพัฒนา หลังจากดำเนินการแล้ว จะร่วมกันพัฒนาปรับปรุงงาน เพื่อใช้เป็นแนวการดำเนินการต่อไป ร่วมชื่นชม เมื่อประสบความสำเร็จ ทุกคนจะร่วมกันชื่นชมผลงานดังกล่าว การนิเทศติดตามโรงเรียนเล็ก การนิเทศติดตามโรงเรียนเล็ก โดยรองผู้อำนวยการจะทำหน้าที่นิเทศติดตาม ให้คำปรึกษา เมื่อแต่ละระดับดำเนินการกิจกรรมแล้ว หัวหน้าระดับจะนำเสนองานต่อผู้อำนวยการโรงเรียน ในการประชุมหัวหน้าระดับ เพื่อเผยแพร่ผลงาน และร่วมกันแก้ไขปัญหา ร่วมกันพัฒนา และร่วมกันชื่นชมผลงาน ผลที่เกิดจากการบริหารงานรูปแบบโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ โรงเรียนบ้านท่ายางประชาสรรค์ได้นำรูปแบบการบริหารงานโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่มาใช้ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 จนถึงปัจจุบัน ทำให้เกิดผลการดำเนินงานดังนี้ ผลที่เกิดกับนักเรียน 1. ผลการทดสอบระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การประเมินการอ่านเขียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การทดสอบ NT และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 การทดสอบ ONET ในปีการศึกษา 2561 ถึง 2563 มีผลการประเมินสูงกว่าระดับประเทศในทุกด้านและทุกสาระ และในปี 2563 มีนักเรียนป.3 ได้คะแนนคณิตศาสตร์เต็ม 100 คะแนน นักเรียนชั้นป.6 ได้คะแนนวิชาภาษาอังกฤษเต็ม 100 คะแนน 2. นักเรียนได้รับรางวัลในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 68 และครั้งที่ 69 ระดับภาค 3. ผลงานนักเรียนได้รับการตีพิมพ์หนังสือวันเด็ก พ.ศ. 2564 4. เด็กหญิงขวัญจิราอินทดิต ได้รับการคัดเลือกให้เข้าพบนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ พ.ศ. 2563 5. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอบเข้าเรียนต่อระดับชั้นมัธยมศึกษา ร้อยละ 100 ผลที่เกิดกับครูและบุคลากร 1. ข้าราชการครูได้รับการมีและเลื่อนวิทยฐานะในช่วงปี 2561 ถึง 2563 จำนวน 22 คน 2. บุคลากรของโรงเรียน ครูอัตราจ้าง ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ในช่วงปี 2561 ถึง 2563 จำนวน 7 คน 3. ครูและบุคลากรได้รับรางวัลในด้านต่างๆ ในช่วงปี 2561 ถึง 2563 1. รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข 2. รางวัลครูดีศรีเมืองเพชร 3. รางวัลพระพฤหัสบดี ระดับจังหวัด 4. รางวัลครูดีของแผ่นดิน ผลที่เกิดกับโรงเรียน 1. โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนคาร์บอนต่ำลดพลังงาน โรงเรียนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว 2. เป็นโรงเรียนต้นแบบการฝึกประสบการณ์รองผู้อำนวยการโรงเรียน และเป็นโรงเรียนศึกษาดูงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบุรีเขต 2 3. ผู้ปกครองนักเรียนให้ความไว้วางใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนจำนวนมาก